สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเรามาแรนดอมกันนะ มาดูว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร คลิปนี้ของคนโสดนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณ คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นับจากที่เราเจอคลิปนี้ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ คุณเจอเมื่อไหร่ก็คือเป็นพลังงานของปัจจุบันนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้าเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะ เรามาเริ่มกันเลยดูพลังงานของคุณกันก่อน คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง โสดนะคะ โสดแบบว่าโสดจนชินหรือเปล่า บางท่านบางคนโสดมานานแล้วนะ อืม โอ้โห โสดจริงๆนะคะ สำหรับพลังงานไพ่ใบนี้ อ่ะ สองใบเลย คนโสดคุณ คุณเหมือนคุณมีความสงบ คุณไม่ได้ร้อนอกร้อนใจกับการที่คุณโสดนะ นกมองว่าคุณอยู่กับตัวเองได้ดีอะค่ะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ใช้เวลาในการที่จะคัดคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักด้วยนะ อืม ขึ้นไพ่ใบเนี้ย โสดอยู่คนเดียวได้ โสดเก่ง โสดแบบสายสตรองนะคะ มีสิ่งที่คุณให้ความสนใจแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยนะ โสดอยู่คนเดียวได้ เป็นคนเก่ง แล้วก็สามารถเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของความรักให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะ นกรู้สึกแบบนั้นนะคะ พลังงานของชาวราศีกันย์ขึ้นมานะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร เป็นคนใจดีใจเย็นเนาะ ไม่รีบร้อนในเรื่องของความรัก เด็กถือเหรียญพลังงานชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร นกมองว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยอาจจะไปสนใจในเรื่องของการหาเงินมากกว่าเนาะ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ บางท่านบางคนนะ มีพลังงานของการจบความสัมพันธ์เก่าๆมาในอดีต หรือว่าเป็นแค่แฟนก็ได้นะ บางคนก็จบมาเนาะ แต่คุณไม่เคยหมดหวังหรือว่าหมดศรัทธาในเรื่องของความรักนะ เพราะไพ่ใบนี้ยังมีแสงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะ คือเหมือนกับว่า อืม คุณก็ยังอาจจะยังเชื่อแล้วก็แอบหวังในเรื่องของความรักอยู่แหละ เพียงแต่ตอนนี้เจอก็เจอไม่เจอก็แล้วไปอะไรแบบนี้นะ อ่า พลังงานชาวราศีพิจิกขึ้นมาค่ะ ทำงานเกี่ยวกับเป็นหมอเป็นแพทย์อยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะ อ่า แล้วก็คนในเครื่องแบบ คนคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ด้านภาษาเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรอย่างนี้ได้นะ หรือเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ มาดูการขึ้นไพ่ Judgment คุณเป็นคนใจดี เป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาผู้อื่นได้อย่างที่นกบอกไปว่า ต่อให้คุณโสด คุณก็ สามารถให้คำ แนะนำดีๆให้กับคนที่เขาไม่โสดอ่ะ เออ ประมาณนั้น เป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็มีความรู้ สามารถส่งต่อความรู้ให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะ นกมองว่าคุณ คุณก็ไม่ได้ปิดใจนะ ถ้าเจอคนที่ใช่คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจเช่นกัน คนโสดเป็นยังไงอีก อืม มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไร อันนี้คือ พลังงานตัวตนของคุณเนาะ ทีนี้มาดูกันว่าสถานการณ์ความรักล่ะคะเป็นยังไงอีก ที่จะเกิดขึ้นจะมีใครเข้ามาไหม คนโสด หนึ่งดาบ อ่ะ มีแน่นอนนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบเนาะ ไพ่ของการเริ่มต้น จะมีคนอยากจะเข้ามาพิชิตใจคุณชนะใจคุณนะ พลังงานชาวธาตุลมโดดเด่นขึ้นมานะคะ เมถุนตุลกุม มีแน่นอน The Tower เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ อาจจะมีใครเข้ามานะ สามไม้ อ่ะ เป็นคนทางไกลได้ด้วยนะ อ่า เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ คุณไพ่สามไม้ อ่ะ มือไม้อ่อนนะคะ <laughs> ช่วงนี้ ไพ่ตกค่ะ อืม The Magician เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ถ้าคุณ เป็นสายมูนะคะ เชื่อในเรื่องของการอธิษฐานขอพร คุณก็อาจจะได้ ได้เจอกันนะคะ ด้วยแรงอธิษฐานบางอย่างก็ได้นะ อืม เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร นกมองว่าจะมีคนเข้ามาอย่างแน่นอนนะ ขึ้นไพ่หกเหรียญ ขอดูหน่อยสิคะ เข้ามาไม่ต่ำกว่าหนึ่งคน อ่า สองคน ไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ เกี่ยวข้องกับ คนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ เจ้าของธุรกิจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ นักการเมืองก็ได้นะ อ่า คนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ พลังงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นชาวราศีเมษเนาะ ขอดูคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรัก The Fool คุณเจอกันผ่านการท่องเที่ยวได้นะ การท่องเที่ยวการเดินทาง คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนชอบอะไรที่ท้าทายนะ ชอบการเดินทาง รักการท่องเที่ยว รักอิสระนะคะ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะ The Fool นะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆใน ใน ในความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอนั่นเองนะคะ ขึ้นไพ่ควีนเหรียญค่ะ คนคนนี้พลังงานโดดเด่นเป็นชาวธาตุดินได้นะคะพฤษภกันมังกร ขอดูคนที่คุณจะเจอหน่อยเจ็ดถ้วย อ่าเป็นคนกำแพงสูงเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ ขอปรับกล้องนะ เป็นคนที่มีกำแพงสูงมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณจะเจอเขา เขาเป็นคนที่แบบ อืม กำลังค้นหาคนที่ใช่อยู่เหมือนกันนะ ประมาณนั้นเขาหาคนที่ใช่อยู่ มีตัวเลือกค่ะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังชัดเจนนะ เมื่อเขาเลือกแล้ว เมื่อเขาเจอคนที่ใช่แล้ว เขาก็จะชัดเจนไปเลย คุณจะไม่เจอกับ อะไรที่มันคลุมเครือนะคะ ถ้าเป็นคนคนนี้นะ พลังงานชาวราศีตุลค่ะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรา ด้านการรักษาความยุติธรรมนะคะ เกี่ยวกับ ราชการได้ด้วยนะ อืม บัญชีอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ จะได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ เพื่อนๆของเรา อ่ะ สามดาบเลยขึ้นมา รู้สึกอย่างไรก็เป็นสามดาบเลยนะ ไพ่แปดถ้วย Knight of Swords อืม เดี๋ยวขอขยายดีกว่า The Empress เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ อืม คนโสด จริงๆ พลังงานขึ้นมา Death กับ Judgment นะ ในตำแหน่งพลังงานของคุณเนี่ย ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะ ที่จะมีคนเก่าๆหวนคืนกลับมาในชีวิตของคุณน่ะ อ่า คนคนนี้ถ้าเป็นคนเก่านะคะ ขออ่านในกรณีที่คุณมีคนเก่านะ ก็คืออยากจะกลับเข้ามานะคะ อยากจะกลับเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เคยทำผิดพลาดไปหรือทำร้ายคุณไปหรือก่อนหน้านี้ความรักของคุณและเขาไม่สมหวังเนี่ย นะ เขาเหมือนกับว่า อืม ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะ คุณยังเป็น ที่หนึ่ง ยังเป็น คนที่เขารัก เสมอ เป็นไพ่ The Empress นะคะ มองว่าถ้าคุณ คุณมีคนเก่ามีความเป็นไปได้สูงก็อาจจะได้กลับมานะคะ เพราะว่าเหมือนเขายังไม่ยอมแพ้กับความรักที่เขามีให้กับคุณ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีคนเก่าคนโสด คนคนนี้ เขาผ่านความบอบช้ำในเรื่องของความรักมามากมายเหมือนกันนะ ขึ้นไพ่สามดาบกับแปดถ้วย ขอดูสามดาบหน่อย สองถ้วย โอเค คุณอาจจะเข้า เข้าไปในชีวิตเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบ เออ เยียวยาหัวใจเขานะคะ การที่เขา เสียใจกับความรักในอดีตที่ผ่านมา ก็ทำให้เขาไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรัก ก่อนที่จะมาเจอคุณเนี่ยเขาก็ไปเรื่อยๆนะอืม ก็อย่างที่บอกว่าเขากำลังตามหาคนที่ใช่ที่สุดนะคะคนที่ เอ่อคนที่เขารักนะคะอืม แล้วเขาก็มาเจอคุณอะค่ะนะขึ้นไพ่สองถ้วยแปดถ้วยคุณก็เป็นความรักที่เติมเต็มให้กับเขาได้ นกมองว่าคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเขารู้สึกว่าคุณใช่อะเขาก็จะแบบ ชัดเจนเลยนะคะจะไม่มีการคลุมเครือใดๆแม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกเขาก็ตัดตัวเลือกต่างๆออกไปนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนเป็นการให้เกียรติคุณด้วยอะนะขึ้นไพ่ The Empress อ่า เขาจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเขาเจอคนที่ใช่แล้วนะ เป็นในลักษณะที่ดูทุ่มเทแล้วก็พยายามที่จะเข้าหาคุณมากๆพยายามที่จะพิชิตใจคุณมากๆด้วยพลังงานของหนึ่งดาบใบนี้ไงนะ เนี่ยที่บอกว่าจะมีคนเข้ามานะอยากพิชิตใจคุณอยากชนะใจคุณนะคะไพ่ค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะนะคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักที่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะทุ่มเทแล้วก็พยายามกับคุณมากๆคนโสดนะคุณจะไม่ได้โสดแล้วนะถ้าคุณไม่ปิดใจอ่ะคุณเจอแน่นอน ความรักที่จะเข้ามาก็จริงจังนะคะเขาจริงจังกับคุณ อืมพร้อมที่จะชัดเจนแหละไม่มีการแบบคลุมเครือนะ มาดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกคะ King of Cups พลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขารักคุณแหละ อ่าคนคนนี้เป็นคนอบอุ่นเนาะเป็นคนที่ เจอคนถูกใจยากเหมือนกันนะคะอาจจะขี้งอนขี้น้อยใจอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune นกมองว่าเขา เขารู้สึกว่าคุณคือโชคชะตาเป็นพรหมลิขิต ของเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือเขารู้สึกว่าเขารอเจอคุณมานานละอืม ถ้าเป็นคนเก่าคือจะวนกลับมานะอืมขึ้นไพ่สี่ถ้วยกับ The Wheel of Fortune นะคนเก่าได้กลับมานะคะด้วยพลังงานของ ไพ่ The Empress นะคะคุณยังเป็นหนึ่งเดียวในใจเขานะเขาก็อาจจะมีคนเข้ามาแต่ ก็เหมือนกับไม่สามารถที่จะมีใครเข้ามาทดแทนคุณได้เลยจริงๆนะ อ่ามาดูกันต่อนะคะว่า จะเป็นยังไงอีกคะคนโสด มีโอกาส จะเป็นยังไงอีก ความรักของคุณแนวโน้ม Page of Swords นะคะ Knight of Cups เนี่ยจะมีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณน่ะ จะมีคนเข้ามาถูกใจคุณจริงๆนะคะอืม โอ้โหคุณก็ดูฮอตดูร้อนแรงนะคะดูมีเสน่ห์มากๆเลย ก็คือจะมีคนเข้ามาเพื่อจะมอบความรักให้กับคุณคนคนนี้นะคะเขาจะจะ <laughs> ขอโทษค่ะเขาจะใช้ความจริงจังจริงใจของเขาเนี่ยแหละเพื่อที่จะพิชิตใจคุณให้ได้เนี่ยคุณไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะ เขารู้สึกดีกับคุณมากจริงๆนะ สิบถ้วยเห็นไหม โอ้ คน คนโสดจะไม่โสดแล้วนะคะ คนโสดจะเจอเนื้อคู่นะ คุณจะมีคู่ที่ดีอ่ะ คนรักที่อบอุ่น แล้วก็แบบ เป็น เป็นรักที่เติมเต็มอ่ะ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นจังเลยนะคะ มีความสุข รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ อืม ขึ้นไพ่สิบถ้วย คนโสดจะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ แล้วก็เนี่ยความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้พัฒนาเป็นครอบเป็นครัวสูงอยู่แล้วนะคะ ด้วยพลังงานของเนื้อคู่ คนเก่า ถ้าคุณมีคนเก่ากลับมาก็มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจนะคะ แต่ถ้าเกิดบางท่านบางคนเนี่ยขึ้นไพ่แฮงแมนเนี่ย นั่นหมายถึงว่า คนเก่าถ้ากลับมาอาจจะไปต่อไม่ได้จริงๆ ไม่สามารถพัฒนาได้จริงๆ หรือปัญหาที่คุณเคยมีเคยเจอร่วมกันน่ะ อืม มันไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าปรับ ปรับตัวเข้าหากันได้จริงๆ ก็อาจจะเป็นการยุติไปเลยนะ เออ เพราะว่าไพ่ ไพ่เดทกับ Judgment ก็เหมือนกับ เป็นไพ่ปลดปล่อยความสัมพันธ์เก่าๆที่ไม่ใช่ออกไปจากใจคุณก็ได้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้เปิดรับคนใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ที่ดีกับคุณมากที่สุด หรือเป็นความรักที่ใช่มากที่สุดสำหรับคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานสำหรับคลิปนี้นะ นกบอกเลยว่าดีมากๆเนาะ ก็คือเหมือน เหมือนกับว่าคนที่ไม่ใช่ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะได้ปลดปล่อยเขาไปแล้วเราจะได้เดินหน้าต่อนะคะ แบบ แบบเต็มที่นะคะ แบบว่าไม่ต้องรอหรือกังวลอะไรอีก แต่ถ้าความรักของคุณที่เคยมีประเด็นกันไปมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ นกมองว่าก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาสูงมากนะ เป็นความรักที่กลับมาแล้วก็ดีกว่าเดิมอะ ขึ้นไพ่เดอะซันนะ เออ แต่คนที่เคยเจอความรักไม่ดีอะไรก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ นกก็ขอเป็นกำลังใจให้ ให้คุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ที่เราเปิดไพ่วันนี้โดยเร็วนะคะ ขอให้คุณได้เจอเขาโดยเร็ว เพราะว่าพลังงานดีมาก เป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้ เป็นคนที่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้ คือคุณอยู่กับเขาแล้วมีความสุขอะ ขึ้นไพ่เดอะซันนะคะ คือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก คุณกำลังจะเจอคู่ที่ดี คนที่ใช่นะคะ แล้วก็เนี่ยบางทีนะคะ ฐานะเขาดีด้วยอะ คนคนนี้ คุณอยู่ด้วยแล้ว มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับพลังงานดีๆแบบนี้ของเพื่อนๆวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ พบกับความรักที่คุณปรารถนากันทุกท่านเลยนะคะ สุขสมหวังในความรักนะ ใครสนใจค่ะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงของเราเอง คุณสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ